ตัวอย่างขนาดระบุที่มีค่าเบี่ยงเบนบน และล่าง ตัวอย่างขนาดระบุ N เท่ากับ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร มีค่าความเผื่อ T เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ค่าเบี่ยงเบนบน U เท่ากับบวก ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ค่าเบี่ยงเบนล่าง L เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร